หมาจนตรอกมันก็เป็นแบบนี้แหละ นี่ลินว่าลินเก่งมากเลยนะคะที่ทนมาได้นานขนาดนี้ พี่ลองไปถามผู้หญิงคนอื่นดูก็ได้ค่ะ ที่ไม่ใช่ลิตา
ริน รินไม่น่าทำแบบนี้เลยนะ
อายเหรอคะ
พี่ทำผิดรินพี่รู้ตัว พี่ไม่อายหรอกริน พี่สมควรถูกประจานอยู่แล้ว แต่ว่ารินเนี่ย ทำให้คุณจักรทูลโชคตำหนิ และคุณจักรก็โกรธมากนะ
แล้วที่เขาทำกับลินนะคะ ลินไม่ยอมถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียวหรอกค่ะ
รินเดี๋ยวก่อนรินถ้ารินจะเอาคืนน่ะ เอาคืนกับพี่คนเดียวก็พอ เพราะพี่ไม่ทำอะไรรินกลับอยู่แล้ว แต่รินทำกับคนอื่นแบบนี้พี่ควบคุมมันไม่ได้นะ
เขาเป็นคนบีบให้ลินไม่มีทางเลือกเองค่ะพี่พัก หมาจนตรอกมันก็เป็นแบบนี้แหละ นี่ลินว่าลินเก่งมากเลยนะคะที่ทนมาได้นานขนาดนี้ พี่ลองไปถามผู้หญิงคนอื่นดูก็ได้ค่ะ ที่ไม่ใช่ลิตา ว่าถ้าเขาเจอแบบลิน เขาจะทนร้องไห้คนเดียวอยู่ที่บ้านเงียบๆหรือเปล่า คุณจักรสั่งให้พี่มาจัดการลินใช่ไหมคะ ให้ลินไปแก้ข่าวให้ใช่ไหมว่าพี่กับลิตาไม่ใช่เรื่องจริง
เปล่าเลยลิน คุณจักรไม่ได้สั่งอะไรพี่เลย แต่นั่นแหละที่มันน่ากลัว ถ้าคุณจักรลงมือด้วยตัวเองแล้วก็ มันจะรุนแรง และไม่จบไปง่ายนะลิน
ลินไม่กลัวค่ะ ลินจะสู้กับความชั่วของเขาเอง
ถ้าอยากรักเขาไม่ต้องมารักกันเลยเข้าใจไหม อยากจะมีใครก็เชิญมีไป ไม่ต้องมาแค่
ละคร VIP รักซ่อนชู้ดูสดและดูย้อนหลังออนไลน์ทางแอป oneD ที่เดียว
คนรักร่วมกัน รบกวนเข้าใจสมัย จะยังหลายใจจะไม่มีคำว่าเรา No, no, no.